ป้าหมายของเขาคือการครอบครองรางวัลดาราแห่งความตาย อันเลื่องชื่อซึ่งระบุไว้ในบัญชีวิญญาณที่ต้องเก็บเกี่ยวเขาเหลือเพียงเหยื่อรายสุดท้าย ก็จะบรรลุเป้าหมาย และเป้าหมายนั้นคือชายหนุ่มในชุดสีแดงฉาน ยมทูตปฏิบัติภารกิจตามบัญชีรายชื่ออย่างเคร่งครัด ขณะที่ชายหนุ่มชุดแดงปั่นจักรยานเข้ามาใกล้ เขายื่นนิ้วออกไป หมายจะจบชีวิต โดยในใจคิดว่าภารกิจใกล้สำเร็จ รางวัลแห่งความตายกำลังจะตกอยู่ในมือ แต่แล้ว ในขณะที่เงื้อเคียวเตรียมลงมือ ชายหนุ่มชุดแดงกลับเร่งความเร็วพุ่งหลบ หลบหลีกการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่ว และในชั่วพริบตา ผู้ชมผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่งกลับถูกเคียวฟาดเข้าเต็มแรง กลายเป็นเหยื่อแทน ยอดวิญญาณที่เก็บเกี่ยวได้กลับลดลงแทนที่จะเพิ่มขึ้น ยมทูตเดือดดาลจนแทบคลั่ง ตัดสินใจคว้าจักรยานไล่ล่าชายหนุ่มชุดแดง การไล่ล่าดำเนินไปอย่างดุเดือด เมื่อชายหนุ่มเลี้ยวเข้าทางลัด ยมทูตพยายามตามไป แต่กลับยากเย็นสำหรับมือใหม่อย่างเขา แต่ด้วยเป้าหมายอันแรงกล้า ผู้คนดูแต่ยากเย็นขนจักกำลังพยายาม เขาตัดสินใจพุ่งทะยานไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล ต้นไม้สองข้างทางถูกกวาดล้มเป็นแถบ แม้แต่ร้านค้าริมถนนก็โดนลูกหลง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ยิ่งทำให้ยอดวิญญาณของเขาลดลงไปอีก ยมทูตร้อนรน ราวกับถูกไฟสุม และเมื่อเขาเกือบจะตามทันชายหนุ่ม พร้อมจะฟาดเคียวลงในเสี้ยววินาทีนั้น ชายหนุ่มกลับกระโดดลงจากหน้าผา ลงสู่หลังคาอย่างปลอดภัย ยมทูตไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกระโจนตามลงไป แต่กลับพลาดท่า สร้างความเสียหายมหาศาล แม้กระทั่งตัดเชือกลิฟต์ตอนอากาศทำให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งกลุ่มร่วงหล่นสู่เบื้องล่าง เขามองภาพนั้นด้วยความตกตะลึง จากเป้าหมายหนึ่งร้อยดวง เขาเก็บเกี่ยวได้เพียงสามดวงเท่านั้น ยมทูตโกรธจนควันออกหูแผนการทั้งเดือนพังทลายลงในพริบตา เส้นชัยอยู่ไม่ไกล ชายหนุ่มชุดแดงกำลังจะถึงจุดหมาย ยมทูตตัดสินใจปล่อยพลังสายฟ้า พุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่แล้วก่อนที่เคียวจะฟาดลง ชายหนุ่มกลับเบรกกระทันหัน ยมทูตพลาดอีกครั้ง ชายหนุ่มค่อยๆก้าวลงจากจักรยาน เดินไปหาหญิงคนรัก เขารู้ดีว่าเวลาของตัวเองเหลือน้อยเต็มที แค่อยากจะบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ยมทูตมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองไหลบ่าเข้ามาในหัว หัวใจที่เย็นชาเริ่มสั่นคลอน ชายหนุ่มหลับตาลง เตรียมพร้อมสำหรับวาระสุดท้าย แต่แล้วยมทูตกลับหายตัวไป เขาถูกความรักอันบริสุทธิ์นั้นสะกดไว้ และแทนที่จะทำหน้าที่ของตนเองต่อไป เขากลับคว้าจักรยานอีกครั้ง พร้อมช่อดอกไม้ในมือ มุ่งหน้าตามหารักแท้ของตัวเอง